โหลโอเค สวัสดีสวัสดี วันนี้จะมา cast เกม LINE Rangers กับการเปิดบี้อีกแล้ว แล้วอย่าถามนะว่าตัวหายไปไหนหมด ไม่ได้ขายแต่ว่าเอาเก็บไปก่อน และไอ้แมวกวักนี่เพิ่งจับได้เมื่อวานเองโชคดีจิ้มจิ้ม และตอนนี้เราก็ลองจัดลองทำสูตรเองนะแบบเนี้ยเนี่ย ลูกะอยู่หลังสุดนะเมกุริเมะ เราจะใช้ลูกะปกติก็ได้ แล้วมีโคนี่จะใช้โคนี่ กี่ดาวก็แล้วแต่แมวกวักก็แล้วแต่บราวน์โกลเด้นคิงก็ได้หรือว่าจะเอาตัวอื่นก็ได้ที่มันเป็นบราวน์มา แล้วกดไปที่กาชา กดไปแล้วเนาะ ยกเลิกสองรอบ มาให้กาชาปกติ ยกเลิกสองรอบแล้วก็กด อันนี้สามรอบนะถ้าเผื่อใครมีตัวสามใบ โอเค เจซิน โอเคตัวที่สาม เน็ตนะ โอเคตัวที่สามแฮม กดยกเลิกอีก ให้มันได้20รอบ สามแล้วเนาะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12ขี้เกียจพูดละ 19 20มาดูกันฮะ อันนี้ซาปิดบัง ใครเห็นก่อนก็ไม่เป็นไรนะ เลวร้ายจัง อีขาล็อกมา กูเกลียดอีขาล็อก โอเค ไปที่หน้าที่ เกลียดอะเกลียดเกลียดเกลียดจะมาหาอะไร พี่มาทำไม อีอารีจะมาทำไม อัพให้ตัวอะไรดี ไม่รู้ อัพให้กามเทพดีไหมวะ หรือจะเอาให้เฟอร์รี่ดี เลือหลุย โอเค โอเค เดี๋ยวจัดทีมกับทีมเดิมนะ เดี๋ยวรอก่อนนะ โอเค จัดทีมเสร็จแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็จบกันเป็นเพียงเท่านี้ บาย